เราได้ได้เล่นและได้ลองกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ตลอด คือเราเป็นสื่อกลางที่ช่วยให้คนในโลกนี้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ เพราะฉะนั้นการปรับปรุงมันจะต้องเกิดขึ้นตลอดเวลา
หากย้อนไปในอดีต คงไม่มีใครคิดว่าเราจะสามารถพูดคุยกันได้ทั้งที่อยู่คนละซีกโลก แต่ด้วยเทคโนโลยีการสื่อสารต่างๆ ที่มนุษย์พัฒนาขึ้น ช่วยย่อโลกให้เล็กลง ทำให้เราสามารถติดต่อสื่อสารกันได้ง่าย และสะดวกยิ่งขึ้น
ผมจิรชัยคุณากร ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการโครงข่ายโทรศัพท์มือถือบริษัท True Corporation จำกัด
คุณจิรชัย คุณากร ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการโครงข่ายโทรศัพท์มือถือ บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน
วิศวกรสื่อสารนะฮะในในในความคิดของผมเนี่ยคือเราเป็นสื่อกลางที่ช่วยให้คนในโลกนี้สามารถติดต่อสื่อสารกันได้ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสื่อสารผ่านทางดาวเทียม ใยแก้วนำแสง อินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ โทรศัพท์บ้าน โทรศัพท์มือถือ หรือแม้แต่แอปพลิเคชันนะฮะเป็นต้น คือในระบบการสื่อสารเนี่ยก็มีผู้ส่งสาร ช่องทางในการส่งสาร และผู้รับสาร ส่วนใหญ่แล้ววิศวกรสื่อสารเนี่ยจะทำหน้าที่ปรับปรุงตัวที่เป็นสื่อในการส่งสาร ระหว่างผู้ส่งและผู้รับ ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น
ชื่อธนพลแสงสีจันทร์นะครับ เป็น Senior Engineer อยู่ที่บริษัท True ครับ
คุณธนพล แสงสีจันทร์ Senior Engineer ผู้ดูแลโครงข่ายระบบ Wi-Fi บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน
งานงานของผมที่ทำตรงนี้ก็รับผิดชอบการทำติดตั้ง network ที่เรียกว่า Wi-Fi Wi-Fi ก็ก็อย่างที่รู้กันก็คือเป็น network เป็นตัว Access ให้ให้คนเนี่ยเข้ามาติดต่อเชื่อมกับไอ้ network ของเราเนี่ยแบบโดยที่ไม่ต้องมีมีการใช้สายแลนเสียบ เอาอุปกรณ์เข้ามาเพื่อ test ว่าอุปกรณ์ของแต่ละยี่ห้อ สามารถใช้รองรับกับผู้คนของเราได้ได้ดีพอไหม ก็ต้องออกแบบอีกว่าจะใช้อุปกรณ์นี้เท่าไหร่ ใช้อุปกรณ์นี้ที่ไหนบ้างอะไรยังไงบ้างครับ ถ้าเกิดจะถามว่าความสนุกของการเป็นวิศวกรสื่อสารคืออะไรก็ก็อยากให้ย้อนกลับไปที่ว่าสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจของผมก็คือการเป็นผู้สร้าง ฉะนั้นการความสนุกของมันเนี่ยก็คือการที่เราได้สร้างได้พัฒนา network ในส่วนนี้ขึ้นมาเพื่อเพื่อที่จะให้คนเนี่ยเข้ามาใช้งานได้ง่ายขึ้นทำให้คนมี มีความสนุกสนานในการที่เขาจะใช้งานระบบของเราครับ
วิศวกรรมการสื่อสาร คือการศึกษาระบบสื่อสารต่างๆ เช่นวิทยุ โทรทัศน์ โทรศัพท์ ระบบสื่อสารผ่านดาวเทียม รวมไปถึงโครงข่ายคอมพิวเตอร์และอินเทอร์เน็ต โดยจะศึกษาการออกแบบระบบชิ้นส่วนอุปกรณ์ ตลอดจนการวัดและประเมินประสิทธิภาพของระบบสื่อสารต่างๆ ผู้ที่เป็นวิศวกรการสื่อสาร จึงต้องประสานความรู้ ทั้งทางด้านวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ วิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ และวิศวกรรมโทรคมนาคมเข้าไว้ด้วยกัน เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาช่องทางการสื่อสารให้ดียิ่งขึ้น
จริงๆแรงบันดาลใจของผมเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความสงสัยและความอยากเรียนรู้ทางด้านเทคโนโลยีมากกว่า เพราะว่าสมัยนั้นเนี่ย มือถือเนี่ยมันเพิ่งเริ่มต้น ก็ทำให้ผมเนี่ยมีความรู้สึกว่า มันเกิดขึ้นได้ยังไง โทรศัพท์ขึ้นมันไม่ต้องต่อสายเข้าไปทาง กำแพงหรืออะไรอย่างนี้นะฮะ แต่ว่าเอ๊ะทำไมคนก็สามารถโทรมาหาเราได้ ทำไมเราสามารถโทรหาคนอื่นได้ มันสร้างสร้างยังไง ระบบมันเนี่ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง ใครดีไซน์มัน ก็เลยทำให้ผมได้เข้าไปเรียนรู้ทางด้าน สื่อสาร มากยิ่งขึ้น
สิ่งที่ทำให้ผมมาประทับใจในในวิศวกรสื่อสารก็คือผมไปประทับใจผลงานของอาจารย์ธราดล ผลงานที่ประทับใจตอนนั้นก็คือแกแกทำ network ที่เรียกว่า SCADA SCADA เป็นต้องบอกว่าเป็นระบบมอนิเตอร์แล้วกันมันเป็นระบบมอนิเตอร์ชนิดหนึ่งคือคือเราสมมติว่าผมนั่งอยู่ในห้องเนี้ยอ่า แต่ว่าผมอยากจะรู้ว่าที่มหาลัยเชียงใหม่ตอนนี้มีการใช้งาน network หรือว่ามี อุปกรณ์ network ตรงไหนเสียหรือว่าอะไรยังไงหรือว่าจะ control อะไรเงี้ยก็สามารถทำได้จากจากที่นี่เลยไม่ไม่ต้องไม่ต้องไป access หน้าหน้า site อ่าครับ
คือผมเนี่ยเรียนมัธยมที่อัสสัมชัญบางรักม สี่ผมก็สอบเทียบได้แล้วก็ม ห้าเทอมต้นจริงแล้วลาออกจากโรงเรียน ไป <laughs> อ่านหนังสือเอง นะครับแล้วก็ ไปเรียนพิเศษบ้าง นะฮะแล้วก็ม ห้าแล้วก็ entrance ไปก็ติดที่ วิศวกรรมโทรคมนาคมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง นะครับ หลังจากนั้นก็ทำงานนิดหน่อยปีสองปี ผมก็ไปเรียนต่อปริญญาโทที่ ที่สหรัฐอเมริกานะเรียนที่ Illinois Institute of Technology Chicago Illinois ยู เอส เอ นะครับคือเหตุผลที่ไปเรียนที่นี่เพราะว่าโรงเรียนนี้มีมี backup ค่อนข้างค่อนข้างเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Motorola Lucent ก็คือ บริษัทที่มี background ทาง wireless communication เนี่ย support อยู่พอสมควร เนื้อหาวิชาที่ผมไปเรียนในปริญญาโทก็เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับ wireless communication ทั้งหมด ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นมือถือดาวเทียมใยแก้วนำแสง คอมพิวเตอร์ด้วยนะฮะอินเทอร์เน็ต หลังจากนั้นผมก็ เริ่มทำงานกับบริษัท T-Mobile หรือบริษัท เอ ที แอนด์ ที นะครับที่ตอนนี้ยังยังเป็นเบอร์หนึ่งกับเบอร์สามของของของทาง ยู เอส อยู่ อยู่ที่นั่นนะฮะจนประมาณ ยี่สิบ ปีครับ ก่อนที่จะกลับมาร่วมงานกับกับ True Corporation นะฮะ
ตอนเรียนกับตอนทำงาน ต่างกันมากเลยครับมากมากจนแบบต้องใช้คำว่าเซอร์ไพรส์ได้เลยครับเพราะว่าตอนที่เรียนอยู่เนี่ยไม่คิดว่าการทำงานคืออย่างนี้ตอนที่เราเรียนเราก็จะสนใจแค่แค่ด้านวิชาการด้านเทคนิค อ่าก็จะสนใจแค่นั้นแล้วถ้าเกิดพอมันสำเร็จก็คือสำเร็จ แต่พอมาทำงานจริงๆนะครับ คือนอกจากที่เราจะต้องโฟกัสด้านเทคนิคด้านวิชาการแล้วเราจะต้องมีความสามารถในการ communicate ความสามารถในการบริหารคนซึ่งซึ่งส่วนนี้เราต้องเรียนรู้เองเราอาจจะต้องใช้ใช้วิธีศึกษาเรียนรู้จากคนรอบข้างหรือจากหัวหน้าได้ได้ประสบการณ์เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเลยครับจากตอนจากตอนที่เข้ามาทำงานที่ True
ผลงานที่ผมคิดว่าผมภูมิใจมากนะฮะนั่นคือตอนที่อยู่ที่อเมริกา ตอนนั้นเนี่ยบริษัทกำลังเร่งที่จะ สร้างโครงข่าย สามจี อยู่นะฮะก็ถ้าสร้างได้เร็วสร้างได้ดี ก็เป็นประโยชน์กับบริษัท เขาจะได้มีลูกค้าอย่างรวดเร็วนะฮะแล้วก็มาก ก็ทางบริษัทก็มี set up รางรางวัลให้นะฮะคือคือเป็น สี่ รางวัล Special Award นะฮะที่เกิดขึ้น ผมก็ได้รับเกียรติไปเป็น หนึ่ง ใน สี่ ที่ได้รับรางรางวัลนี้ด้วยนะฮะจากจากท่าน ซี ที โอ Surprise คือเราก็ไม่คิดนะเราเป็นคนต่างชาติ เราก็ทำงานของเราไปให้ดีที่สุด คือรางวัลที่ที่ สี่ รางวัลนี้นะครับ ทรี จี Superstar Award ก็ create ขึ้นมาแค่ปีเดียว เพราะว่าเขาเร่งสร้าง network หรือหรือ roll out network ทรี จี อยู่ใน ในในเวลานั้นนะครับ ความสำคัญของมันก็คือมันมีแค่ สี่ รางวัล คนทั่วประเทศก็ได้รับการเสนอชื่อเข้าไปนะฮะสุดท้ายทางเราก็ได้อย่างที่บอกก็คือ area ที่ผมรับผิดชอบอยู่ซึ่งมีขนาดประมาณหนึ่งในสี่ของของสหรัฐอเมริกาเนี่ยสามารถสร้างเครือข่ายได้เร็วที่สุด มีความผิดพลาดน้อยที่สุดแล้วก็มีคุณภาพดีที่สุดก็สุดท้ายผมก็ได้รับเกียรติเป็นหนึ่งในสี่
ผมคิดว่าสไตล์การทำงานของผมเนี่ยจะเป็นสไตล์ทำงานเป็นทีมมากกว่าครับเราถูกสอนสอนมาว่าการทำงานเป็นทีมเนี่ย มันทำให้งานเนี่ยมีประสิทธิภาพมากกว่าครอบคลุมมากกว่าแล้วก็การที่เราทำ network อะไรขึ้นมาสักสัก network หนึ่งโดยที่รับ load มาที่ตัวเองคนเดียวเนี่ยมันคงไม่ไหวใช่ไหมครับอ่าผมก็มีทีมทีมงานของผมนี่แหละทั้งหัวหน้าแล้วก็น้องๆในทีมช่วยกันทำงานในในส่วนนี้อ่าครับ
ผมบอกกับทีมงานเสมอ <laughs> บ่อยๆว่า แม้ว่าทีมงานของเราเนี่ย จะมีซูเปอร์ฮีโร่หรือซูเปอร์แมนอยู่หลายคนแต่ถ้าเราเนี่ยไม่สามารถทำให้พวกเขาทำงานร่วมกันได้เนี่ย ทีมงานจะไม่สามารถทำงานได้ประสิทธิภาพที่สูงสุด นะครับเพราะฉะนั้นทีมเวิร์คเป็นสิ่งที่สำคัญครับ
จากอดีตจนถึงปัจจุบัน ความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีการสื่อสาร ค่อยๆเชื่อมโลกทั้งโลกเข้าหากันผ่านอินเทอร์เน็ต และการสื่อสารโทรคมนาคมระยะไกลต่างๆ สิ่งเหล่านี้ล้วนเปลี่ยนแปลงโลกของเรา และนี่คือตัวอย่างของผู้ที่มีส่วนร่วมในการพัฒนาทางด้านการสื่อสารของโลก
จริงๆแล้วเนี่ยการทำงานก็จะเริ่มต้นส่วนใหญ่แล้วจากการ ออกแบบหรือ planning ก่อนนะฮะหลังจากนั้นเราก็เป็นการควบคุมการสร้างจากนั้นเราก็ต้องเอ่อเข้าไป fine tune หรือเข้าไป test ระบบเพื่อให้แน่นอนว่าระบบของเราเนี่ย stable เสถียรก่อนก่อนที่เราจะให้ พนักงานหรือลูกค้าเนี่ยเข้าไปใช้ได้บริการนะครับหลังจากนั้นเราก็ต้องเฝ้าดูระบบ ให้ดีว่าไม่มีปัญหาใดๆปรับปรุงมันไปทุกวันทุกวันนะฮะให้มันดีขึ้นเพื่อจะได้รองรับความต้องการของลูกค้าได้ดีขึ้น ถ้าง่ายๆก็คืออย่างเช่นการ planning และการดีไซน์ก็จะมีวิศวกรที่ทำการการ planning และก็ดีไซน์นะก็เราจะใช้อุปกรณ์กี่ตัว นะฮะวางไว้ตรงไหนมั่งใน location ของ let's say เราพูดถึงประเทศไทยเนี่ยนะฮะจะวางอยู่ตรงไหนของประเทศนะให้ครอบคลุมได้กี่จังหวัดนะกี่อำเภอกี่ตำบลก็เป็นวิศวกรทางด้าน planning ไป ทางด้าน ควบคุมการสร้างแล้วก็มีวิศวกรอีกทีมหนึ่งให้ make sure ว่ามัน สามารถสร้างตามแผนที่เราหรือวิศวกรที่เขาทำการ planning ไว้เนี่ย ตามแบบที่เขาแผนไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็น location หรือคุณภาพหรือว่าทิศทางของเสาอากาศ นะฮะหลังจากนั้นก็จะมีวิศวกรอีกกลุ่มหนึ่งเข้าไปทำการ test ว่าระบบพวกนี้เนี่ยสามารถทำงานได้อย่างที่เราคิดไว้ แล้วก็จะ provide คุณภาพที่ดีให้กับ ลูกค้าของเรา หลังจากนั้นเราก็จะให้ลูกค้าเข้าไปใช้งานพวกนี้ได้นะฮะหลังจากนั้นก็จะมี วิศวกรอีกกลุ่มหนึ่ง ที่เข้าไปดูแล สถานีพวกนี้เนี่ยให้ทำงานโดยไม่มีการ interruption หรือไม่มี เหตุขัดข้องเกิดขึ้นเพื่อลูกค้าจะได้ไม่รับผลกระทบนะฮะทางด้านนี้ แล้วก็สุดท้ายก็อาจจะมีวิศวกรที่คอยดูแล และปรับปรุงคุณภาพทุกๆวันนะฮะเนื่องจากว่าการทำงานของอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา ขึ้นอยู่กับจำนวนของลูกค้าด้วยหรือว่าเวลาลูกค้าใช้งานด้วยว่าเขาใช้งานอยู่ที่ไหน เพราะฉะนั้นการปรับปรุงมันจะต้องเกิดขึ้นตลอดเวลา ความยากของอาชีพนี้เนื่องจากเราต้องดีลกับสิ่งที่เรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นเนี่ยจินตนาการหรือว่าความสามารถในการวิเคราะห์ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ที่เราต้องมีถ้าเราจะต้องไปไปทำงานในส่วนนั้น
วิศวกรสื่อสารก็ถือว่าเป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง ถ้าเกิดถามว่าคุณสมบัติที่ดีของมันคืออะไร สิ่งที่เราต้องมีก็คือคุณธรรมที่ดีครับ ต้องมีความซื่อสัตย์สุจริต ไม่เอาเปรียบไม่โกง อันนี้ก็เป็นส่วนของพื้นฐานเลยที่ทุกคนควรจะมีนะ แต่ถามถามว่าสำหรับวิศวกรแล้วเนี่ยต้องการอะไรเพิ่มเติมไหม ในส่วนของผมผมคิดว่าก็ต้องก็ต้องมีความอดทนความเสียสละเนาะเพิ่มเข้ามา มีความกระตือรือร้นในการทำงาน มีความตั้งใจ มีความเอาใจใส่มัน สิ่งเหล่านี้มันจะช่วยทำให้เราพัฒนาในการทำงานได้ได้ดีมากยิ่งขึ้นในส่วนของการเป็นวิศวกรครับ
เอ่อคิดว่าอันดับแรกเลยนะต้องมีใจรักในสิ่งที่เราทำนะครับถ้าเราไม่มีใจรักเราก็คงไม่ได้ช่วยเราในให้มีความสำเร็จในด้านการทำงาน
วิศวกรเนี่ยถ้าเรายังยังอยากนะที่จะทำงานใน field นี้อยู่ เราไม่สามารถที่จะหยุดนิ่งอยู่กับอยู่กับสิ่งเดิมๆที่อาจจะดีได้เนี่ยเราไม่สามารถหยุดอยู่กับสิ่งนั้นได้ เราจะต้องพัฒนาไปหาสิ่งใหม่เรื่อยๆ ไม่ว่าสิ่งนั้นอาจจะดีหรือไม่ดีก็ตามเนี่ย แต่ถ้าเกิดมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่มันกำลังจะเข้ามาเนี่ยเราควรจะต้องศึกษาหาความรู้ไว้ เราจะต้องมีมีมีการเรียนรู้ตลอดเวลาว่าว่าว่าเทคโนโลยีที่เข้ามาคืออะไรอ่าว่า ว่ามันใช้งานยังไง มีข้อดีข้อเสียยังไง ลองให้รู้ ลองให้รู้ว่ามันไม่ดีจริง ลองให้รู้ว่ามันดีจริงอ่าสิ่งเหล่านี้เราต้องเรียนรู้มาให้หมดครับ
ก็ผมว่าก็คงไม่แตกต่างอะไรมากนักกับ สาขาอื่นนะฮะก็คงเริ่มจากวิศวกร แล้วก็ขึ้นเป็น junior แล้วก็เป็นวิศวกรอาวุโส แล้วก็ผ่านไปเป็นผู้จัดการ นะฮะหลังจากนั้นก็เป็นผู้บริหารระดับกลางระดับสูงต่อไป ผมว่า สายงานนี้ก็สามารถขึ้นไปถึงระดับ ซี ที โอ ได้เหมือนกันนะฮะซึ่งซึ่งเป็นผู้บริหารระดับสูง คืออายุการทำงานของวิศวกรสื่อสารนะครับผมก็เห็นว่ามันสามารถทำงานไปได้เรื่อยๆจนถึงเกษียณ นะครับหลังจากนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปเป็นอาจารย์ หรือว่าเป็นที่ปรึกษาของบริษัทก็ได้นะครับผมก็เห็นหลายท่านในที่ที่ที่อเมริกาหรือที่นี่ ซึ่งสุดท้ายก็ไปเป็นที่ปรึกษาคือความเป็นวิศวกรสื่อสารเนี่ย มันก็ไม่หายไปไหนนะครับมันก็ติดอยู่ในตัวเราตลอดเวลาขึ้นอยู่ว่าเราจะเอามันมาใช้ในในรูปแบบไหนในทิศทางไหนมากกว่า คือข้อดีของวิศวกรสื่อสารเนี่ยผมคิดว่าเราได้ได้ได้เล่นและได้ลองกับเทคโนโลยีใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จะได้ทำอะไรก่อน เพื่อนๆหรือ คนอื่นๆอยู่ตลอดเวลานะฮะและเทคโนโลยีพวกนี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนอยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นจะไม่มีอะไรที่จำเจซ้ำซากสักเท่าไหร่นะฮะในสายงานนี้นะครับส่วนข้อเสียเนี่ยขอมองว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่ที่สูงแล้วกันนะฮะเพราะว่าการสื่อสารเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิตนะฮะไม่ว่าจะเป็น บุคคลใดๆก็ตามในสังคมไม่ว่าจะเป็นคนทั่วไป วิศวกรแพทย์หรือแม้แต่ตำรวจข้าราชการทุกคนก็ต้องใช้การสื่อสารทั้งนั้นนะฮะเพราะนั้นเราก็ต้อง make sure ว่า ระบบของเราเนี่ยมีเสถียรภาพที่ดีเพื่อไม่ให้เกิดการขัดข้องต่อระบบ ซึ่งจะนำไปสู่ การขัดข้องในการสื่อสารกันระหว่าง บุคคลนะฮะทั่วไป
ถ้าพูดถึงผลตอบแทนที่ได้จากการเป็นวิศวกร ในเรื่องของรายได้แล้วกันนะครับ โดยปกติทั่วไปเนี้ยรายได้ของวิศวกรก็จะอยู่ในหลักหมื่นขึ้นไปเกินเกินสองสามหมื่นอยู่แล้วแหละนะถามว่าพอไหมก็ถ้าทุกคนพอเพียงอ่ะเราใช้ใช้เงินแบบใช้เป็นอย่างเงี้ยครับมันก็พอเพราะว่าทุกวันนี้ผมก็ยังสามารถรายได้ในส่วนนี้ไปซื้อบ้านซื้อคอนโดอ่าซื้อคอนโดได้ซื้อความสุขได้ไปเที่ยวต่างประเทศได้ด้วยด้วยจำนวนผลตอบแทนเท่านี้มันอาจจะไม่ใช่หวือหวาแบบเป็นหลักแสนหรือว่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยได้แต่ถ้าเกิดเรารู้จักใช้รู้จักรู้จักประหยัดอ่าก็จะมีเงินเหลือพอที่จะเก็บแล้วก็เอาไปเที่ยว ได้เหมือนกันครับ
ถ้าเราเรารักที่จะทำงานอย่างนี้นะผมว่าเราสามารถปรับตัว และทำให้ทำให้การทำงานกับการใช้ชีวิตเนี่ยไปด้วยกันได้ด้วยดี นะฮะแต่อย่างที่ที่เกริ่นไปข้างต้นแล้วเนี่ยบางบางสายงานเนี่ยหรือบางฝ่ายเนี่ยก็อาจจะต้องทำงาน นานขึ้นกว่าปกตินิดหน่อยหรือว่าทำงานไม่เป็นเวลา นะอาจจะต้องทำงานกะดึก นะเพื่อมาเฝ้าดูระบบของเรานะแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ผมว่าถ้าเรามีใจรักเราสามารถปรับปรุงแล้วก็ compromise มันให้การทำงานและการใช้ชีวิตเป็นไปได้ด้วยดีครับ
ชื่ออิสราพรโภคินโชติอนันต์ ศึกษาอยู่ภาควิชาวิศวกรรมโทรคมนาคม คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ชั้นปีที่สี่ค่ะ ในส่วนตัวแล้วจะเป็นคนที่ชื่นชอบทั้งด้านเทคโนโลยีในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ก็เลยตัดสินใจที่จะเข้าคณะวิศวกรรมศาสตร์ก่อน แต่พอมาศึกษาเป็นเวลาหนึ่งปี ก็รู้สึกว่าเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารมีอิทธิพลในชีวิตประจำวันของเรา จะเห็นได้ว่าแนวโน้มการเพิ่มขึ้นของโทรศัพท์มือถือ จึงทำให้อีฟรู้สึกอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสรรค์เทคโนโลยีทางด้านนี้ เลยตัดสินใจเข้าภาควิชาวิศวกรรมโทรคมนาคมค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรพรชัยทรัพย์นิธิเป็นอาจารย์ประจำภาควิชาวิศวกรรมโทรคมนาคมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ในสาขาวิศวกรรมโทรคมนาคมนะครับก็จะมีหลักสูตรระดับปริญญาตรีทางด้านวิศวกรรมโทรคมนาคมซึ่งเป็นหลักสูตรวิศวกรรมควบคุมคือได้รับใบประกอบวิชาชีพนักศึกษาเริ่มเรียนตั้งแต่ชั้นปีที่หนึ่งถึงชั้นปีที่สี่ วิศวกรสื่อสารนะครับก็จะทำงานเกี่ยวกับการวางโครงข่ายสื่อสาร โดยที่วิศวกรเนี่ยจะต้องมีการทำงานร่วมกับทั้งในส่วนฮาร์ดแวร์แล้วก็ซอฟต์แวร์ในส่วนของระบบที่เข้าไปเกี่ยวข้องนะครับก็จะมีทั้งในส่วนที่เป็นการสื่อสารพวกไร้สายมีสายการสื่อสารผ่านสายใยแก้วนำแสงการสื่อสารดาวเทียมอวกาศลักษณะพวกนี้เป็นต้น ชั้นปีที่หนึ่งนะครับนักศึกษาที่เข้ามาเนี่ยก็จะเรียนคล้ายๆวิศวกรรมไฟฟ้าทั่วไปก็คือมีวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์ฟิสิกส์เคมีแต่ว่าเนื่องจากในสาขานี้เนี่ยเราเป็นวิศวกรรมควบคุมก็คือได้รับใบประกอบวิชาชีพของสภาวิศวกรดังนั้นก็ต้องลงวิชาพื้นฐานเช่น Mechanics Drawing Materials ลักษณะนี้ ในปีที่สองเนี่ยนักศึกษาก็จะลงวิชาที่เกี่ยวข้องกับทางวิศวกรรมโทรคมนาคมขึ้นแต่ว่าจะเป็นลักษณะของวงจรระบบแอนะล็อกจะมีห้องปฏิบัติการก็จะเริ่มมีวิชาทางด้านเครือข่ายคือพวก Data Network พอขึ้นชั้นปีที่สามเนี่ยก็จะเต็มที่ละจะมี lab แล้วก็มีวิชาต่างๆทางด้านไร้สายทางด้าน Optical ทางด้านสายใยแก้วนำแสงทางด้านสื่อสารดาวเทียมทางด้านการสื่อสารดิจิตอลทางด้านการสื่อสารมาตรฐานโปรโตคอลใหม่ๆแล้วก็จะมีห้องปฏิบัติการซึ่งนักศึกษาต้องทำแลบประมาณสามสิบแลบจะได้ใช้อุปกรณ์ที่ทันสมัยอย่างมากมายในเรื่อง เอ ดี เอส แอล ในเรื่องเครื่องสเปกการวัดสเปกตรัมอะไรต่างๆเป็นพื้นฐานที่เวลาไปทำงานเนี่ยต้องได้ใช้อยู่แล้ว นักศึกษาเมื่อถึงชั้นปีที่สี่จะต้องเลือกวิชาเฉพาะทางในนั้นซึ่งประกอบด้วยหนึ่งทางด้านไร้สายสองทางด้านเครือข่ายหรือว่า Data Network สามทางด้าน Circuit สำหรับพวกระบบสื่อสารแล้วก็สี่คือทางด้านการประมวลผลสัญญาณอะไรต่างๆซึ่งนักศึกษาเลือกเฉพาะทางได้
จิรภูมิบุตรโท นักศึกษาภาควิศวกรรมโทรคมนาคม คณะวิศวกรรมศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ชั้นปีที่ สาม ครับ สำหรับน้องๆที่สนใจทางด้านคณิตศาสตร์เป็นพิเศษ และภาควิชาวิศวกรรมการสื่อสารทุกประเภทเนี่ยครับ คณิตศาสตร์ที่เรียนจะเป็นคณิตศาสตร์ชั้นสูง เน้นทางด้านการ integrate สถิติ ความน่าจะเป็น โดยเฉพาะเพื่อประยุกต์ใช้ในการหาความผิดพลาดในการสื่อสารเป็นต้นนะครับ ซึ่งวิชาเหล่านี้ก็คือเป็นวิชาที่น้องๆควรจะให้ความสนใจเป็นพิเศษมากครับสำหรับการสอบเข้าของที่นี่นะครับจะมี สอง ส่วนก็คือการสอบตรงและการสอบ admission ซึ่งการสอบแบบหลังนี่คือเขาจะเปลี่ยนรูปแบบไปได้เรื่อยๆครับ
สำหรับผู้ที่สนใจศึกษาด้านวิศวกรรมการสื่อสาร สถาบันที่เปิดสอนมีดังต่อไปนี้ครับ สาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสาร ภาควิชาวิศวกรรมโทรคมนาคม คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีมหานคร สาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสาร หลักสูตรนานาชาติ คณะวิศวกรรมศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สาขาวิชาวิศวกรรมการสื่อสารและสารสนเทศ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวง สาขาวิศวกรรมสารสนเทศและการสื่อสาร คณะเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยพะเยา สาขาวิศวกรรมระบบสารสนเทศและเครือข่าย หลักสูตร สอง ภาษา ภาควิชาวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ นอกจากนี้ยังสามารถดูข้อมูลสถาบันต่างๆ ที่เปิดสอนได้จากเว็บไซต์ ทรูปลูกปัญญาครับ
สำหรับน้องๆที่สนใจที่อยากจะเข้าสาขาวิศวกรรมโทรคมนาคมนะคะ นอกจากเกรดที่ต้องดีแล้ว แล้วก็อาจจะเรียนสายวิทย์คณิต ก็จำเป็นที่จะต้องมีความใฝ่รู้ มีความชื่นชอบในทางด้านเทคโนโลยี
แล้วก็สำหรับน้องๆที่สนใจวิชาหรือภาควิชานี้เป็นพิเศษนะครับ ก็ทางภาคจะได้จัดแคมป์ก่อนที่จะเปิดเทอมของทุกๆปีครับ เพราะว่าในแคมป์นี้พวกพี่ๆจะพาน้องๆได้พบกับอุปกรณ์หลายๆอย่างที่เกี่ยวกับการสื่อสาร แล้วก็ความรู้พื้นฐานทางด้านไฟฟ้าที่ต้องใช้ในการเรียนวิชาที่นี่ครับ แล้วน้องๆก็จะสามารถตัดสินใจได้ว่าสำหรับที่สิ่งที่เรียนมาทั้งหมดเนี่ยตรงกับความต้องการของตัวเองจริงๆหรือไม่ครับ
ก็มีความภูมิใจมาก แล้วก็มีความสุขมาก ปรัชญาหนึ่งในการที่เราอบรมนักศึกษาเนี่ยเราเรามุ่งมั่นที่จะให้ความรู้แล้วก็พัฒนานักศึกษาเอง ทั้งนักศึกษาที่เก่งและไม่เก่ง แล้วเราเห็นพัฒนาการของหลาย ๆ นักศึกษาจำนวนมาก ซึ่งจากความรู้ที่เขามีไม่มากในสาขานี้เนี่ยจนกระทั่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ มีนักศึกษาที่จบจากภาควิชานี้ไปอยู่ในภาคอุตสาหกรรมใหญ่ ๆ เนี่ยมากมาย แล้วก็มีการช่วยเหลือกัน แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนสำคัญในการพัฒนาอุตสาหกรรมเทคโนโลยีสื่อสารและโทรคมนาคมของประเทศไทยเนี่ยมาตลอด ห้าสิบ ปีครับ
ผมมีความสุขในสิ่งที่ผมทำทุกๆอย่าง ดังนั้น ดังนั้นผมก็เลยถือว่าอะไรก็ตามที่มีความสุขผมจะทำตั้งแต่เกิดมาผมก็เรียนรู้มาตลอด ณ วันนี้ผมก็เรียนรู้ ณ วันพรุ่งนี้ผมก็ยังเรียนรู้อยู่ เพราะฉะนั้นผมก็เลยพยายามจะเรียนรู้ตลอดตลอดไป
แต่สำหรับตัวผมนะฮะปรัชญาในการทำงานก็คือ จงทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะฮะวันนี้เราทำอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนการทำงานการใช้ชีวิตครอบครัวทำทุกอย่างให้ดีที่สุดแต่ถ้าเรายังมีกำลังเหลืออยู่ มีแรงเหลืออยู่ ทำให้มันดีขึ้นไปอีกสักนิดดีกว่าที่เราคาดหวังไว้อีกสักนิดนึง จะช่วยทำให้เราเนี่ยเติบโต ในทุกๆด้านได้เร็วกว่าคนอื่นเขาอีกสัก step หนึ่ง
เทคโนโลยีการสื่อสารช่วยให้เราสามารถติดต่อสื่อสารและเข้าถึงข้อมูลต่างๆได้ง่ายและสะดวกรวดเร็ว มีบทบาทสำคัญในการช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตของมนุษย์ให้ดียิ่งขึ้น และเป็นตัวแปรสำคัญที่ช่วยเปลี่ยนแปลงโลกในทุกมิติของสังคม แต่โลกของการสื่อสารก็เปรียบเสมือนดาบสองคม ผู้ใช้จึงควรใช้อย่างมีสติ เพื่อให้การสื่อสารนั้นเกิดประโยชน์ต่อตนเองและสังคมมากที่สุด